ผมถูกสิทธาเบี้ยบังเกิดกล่าวหาว่าผมอยู่เบื้องหลังเป็นผู้กำหนดแผนการวางแผนการผมไม่ได้เกี่ยวข้องเลยแม้แต่นิดและผมอธิบายท่านผู้ชมฟังไปแล้วแต่เนื่องจากนายสิทธาเบี้ยบังเกิดโดนหมายจับครั้งนี้เนื่องจากคณะกรรมการสอบสวนเขาได้ระบุชัดเจนเลยว่าจากหลักฐานที่มีอยู่ทำไมผมต้องอ้างว่าจากหลักฐานที่มีอยู่เพราะถ้าเขาไม่มีหลักฐานเขาจะไปแจ้งข้อหาได้ยังไงเขาอนุมานและเขาประเมินได้ว่าโยงเรื่องราวต่างๆได้ว่านายสิทธาเบี้ยบังเกิดและภรรยามีส่วนร่วมกันฉ้อโกงผมทราบมาเลยว่า 2-3 วันที่แล้วเนี่ยนายสิทธาติดต่อหมอคนหนึ่งขอยานอนหลับซื้อ20 เม็ดหมอไม่ให้เพราะกลัวจะฆ่าตัวตายเพราะนายสิทธาบอกไปว่าช่วงนี้นอนไม่หลับเลยถ้าตัวเองบริสุทธิ์จริงจะนอนไม่หลับได้ยังไงท่านผู้ชมครับตำรวจสอบสวนกลางทั้งคณะเอาชื่อเสียงของพวกเขามารับประกันการทำงานครั้งนี้เพราะว่าถ้าเขาขาดหลักฐานแล้วเนี่ยนอกจากเขาจะถูกนายสิทธาฟ้องกลับแล้วเขาก็อาจจะต้องเสียชื่อเสียเสียงไปเลยผมถึงมั่นใจ